นี่พรกับยายเนาะพี่น้องเนาะยายฝากพี่น้องเมื่อสุขุสุคนทั้งผู้ไก่ผู้ไก่เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง เมนูมื้อนี้พี่น้องแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์หนังเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งว่ายายใส่หยังแหน่พี่น้อง นี่เนาะ พริกข้าวเบียร์เกลือป่นนะพี่น้อง เดี๋ยวยายเทน้ำยานางใส่จักน้อยก่อนพี่น้อง ให้ข้าวเบียร์มันละลายก่อน ยานางยายก็มาตำเอามาคั่นแล้วก็ไปใส่ ไป ขวดไว้ในตู้เย็นพี่น้อง แล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อน อันนี้เนาะพี่น้อง ใส่ผักขี้เหล็กลงไป ผักขี้เหล็กนี่ก็ประมาณสองก้อน อันนี้ก็สิ ใส่หอมหอมกับโคเลโคโลเคเลจังซี่เด้อพี่น้อง ตะไคร้กับโคโลเคเลคือกัน ใส่ลงไป บัดนี้ยายก็สิใส่ ภาพยนตร์หนังเด้อพี่น้องอันนี้คือหนังหนังที่ยายเฮ็ดสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง นี่ยายก็เพิ่มน้ำยานาง ยามหม้อเดือดแล้วยายจังสิปรุงรสพี่น้อง ยานางก็คนๆเลยเด้อพี่น้อง ก็มาคนเข้ากันแล้วค่อยไปข้างไฟ ยายก็สิให้ลูกซิมเอาเพราะว่ายายบ่กินเนื้อไหมพี่น้อง เป็นอีเล่เลย ข้างไฟเนาะพี่น้องเนาะ น้ำยายปรุงจังเบิ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องใส่พริกหลอเนาะใส่พริกหน่วย ใส่มือกันพี่น้อง ใส่พริกเม็ด แล้วยายก็สิปรุงรสเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าผงชูรสเด้อพี่น้อง นี่ใส่ใบหอมเนาะพี่น้องใส่ใบหอมกับคุณตู ใส่ลงไป ให้มันหอม แยกกับโคเล่ โคเล่ ให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์หนังเนาะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง อ้าวพี่น้องปรุงเนาะ บาดนี้จัดจาน แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์หนังยายแล้วเลยเด้อมากินน้ำยายเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ถ้าสั้นก็ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพ้อกันกับยายใหม่ สวัสดีค่ะ